จะว่างเกินไปแล้ว เขาอยากออกไปเที่ยว อยากออกไปเล่นอ่ะ ไม่มีอะไรสนุกสนุกให้ทำบ้างเลยเหรอโอไลออน
หนวกหูน่า เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ถึงเมืองถัดไปอยู่แล้ว อดทนรอไปก่อนเหอะ
ไม่เอา เขาอยากออกไปข้างนอกอ่ะ พาเขาออกไป เขาอยากออกไป
อีหมาเชี่ย ถ้าว่าขนาดนั้นก็ไปช่วยงานโมลินสิวะ
อะไรหรอ อะไรหรอ มอรินซังตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่หรอ
สร้างอะไรสักอย่างอยู่ในห้องนั่นแหละ
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ แหกตาไปดูเอาเอง ว่าแต่มันจะเสร็จแล้วรึยังหว่า
เสร็จแล้วล่ะค่ะ เพิ่งจะเสร็จไปเมื่อกี้นี้เองแหละค่ะ กระดิ่งแห่งสัจจะ
ไอ้นี่อะนะ
ค่ะ ดิฉันสร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้ใช้สำหรับแก้ไขปัญหาภายในกิลด์น่ะค่ะ หากมาสเตอร์พูดอะไรก็ตามในขณะที่ถือสิ่งนี้อยู่ และสิ่งที่พูดเป็นความจริง ตัวกระดิ่งมันก็จะส่งเสียงออกมาค่ะ ส่วนชิ้นนี้จะเป็นขบวนตรงข้ามเป็นกระดิ่งแห่งการหลอกลวงค่ะ ถึงจริงๆจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็เพียงพอแล้วก็เถอะนะคะ แต่ดิฉันอยากจะลองสร้างมันทั้งสองแบบดูน่ะค่ะ
เข้าใจละ สรุปก็คือเป็นเครื่องตรวจจับคนตอแหลว่างั้นเถอะ
อะไรหรอ อะไรหรอ คุยเรื่องอะไรกันอ่ะ แล้วเครื่องมือตรวจจับคนตอแหลที่ว่ามันคืออะไรอ่ะ
อ๋อ พอดีเลย เดี๋ยวเราจะมาเล่นตอบคำถามกัน เพราะงั้นถือไอ้นี่ไว้ซะ
โอเค
กระดิ่งแห่งการหลอกลวง ถ้าเช่นนั้นก็มาเริ่มคำถามข้อที่หนึ่ง เป็นความจริงหรือเปล่าครับที่คุณชอบฟินเวลาโดนสัมผัสที่ประตูหลังโดยเฉพาะบริเวณไขกระดูก
หา ไปได้ยินมาจากไหนกันยะ มันไม่ใช่ซักหน่อย ไอ้เรื่องพรรค์นั้นน่ะ ไม่มีทางที่ฉันจะ กริ๊ง อะไรกัน ทำไมถึงมีเสียงดังออกมาล่ะ นี่มันหมายความว่ายังไงกันน่ะฮะ
มาต่อที่ข้อที่สองกันเลยครับผม เป็นความจริงหรือเปล่าครับที่คุณชอบให้ขยำหน้าอกแรงๆเพราะชื่นชอบในความเจ็บปวดน่ะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเลยนะยะ
แล้วทำไมมันถึงได้มีแค่คำถามลามกลามกทั้งนั้นเลยล่ะ ไม่จริงซักหน่อยไอ้เรื่องนั้นน่ะ กริ๊ง
ไงงั้นอ่ะ ไงงั้นอ่ะ
ว่องไวทันใจ จัดไปข้อที่สามกันเลยครับผม
อียา
ชอบให้นวดหัวนมเพราะชอบเวลาที่หัวนมตัวเองแข็ง
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่สักหน่อยอ่ะ กิ้ง
ชอบโดนเสียบเวลาในท่าหงาย
อียา ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ กริ๊ง
ชอบสไตล์ทำทำหยุดหยุด
ไม่ ไม่ใช่ กิ้ง
พอโดนแตกใส่หลังจากเสร็จไปหลายครั้งก็จะรู้สึกดีฟินเว่อร์จนหลั่งน้ำตา
ไม่จริง กริ๊ง
ฮึบ เอ้าเฮ้ย
ไม่ใช่ ไม่จริง ไม่มีอะไรจริงทั้งนั้นแหละ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นน่ะ มันก็แค่เรื่องโกหกทั้งนั้น อีตาบ้าโอไลออน
แหม ๆ แล้วจะโกรธทำเพื่อ ในเมื่อมันไม่ใช่ความจริง ก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟขนาดนั้นเลยนี่จริงมั้ย
หนวกหูย่ะ ไอ้โรคจิต
เอาเถอะ ข้อสุดท้ายล่ะ ถ้าตอบข้อนี้เสร็จฉันจะปล่อยไปก็แล้วกัน
ไม่รู้ ไม่ตอบ ฉันจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น
เธอน่ะชอบฉันสุด ๆ ไปเลยสินะ
เกลียดที่สุดเลย
โอ้ เกลียดฉันคนนี้งั้นรึ
เกลียดที่สุดเลยล่ะ
จริงอะ
จริงแท้แน่นอนเลยย่ะ
ถ้างั้น
อะไรน่ะ เดี๋ยวปล่อยฉันลงนะ
สิ่งที่เธอพูดเป็นความจริงหรือเรื่องโกหกนั่น
ว้าย จะทำอะไรน่ะ
มาถามกระดิ่งแห่งสัจจะให้รู้แน่ชัดกันไปเลยดีกว่า ในคืนนั้นเอง กระดิ่งอารีด้าก็ได้ส่งเสียงท่วงทำนองดังสนั่นไปทั่วทั้งคืน เป็นท่วงทำนองที่ไพเราะไม่เลวเลยนี่นา
อุ๊ย เกลียดที่สุดเลย